อามิวคะวันนี้เป็นได้เป็น ambassador รู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจมากครับผมก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาสเป็น Brand Ambassador ครับผม แล้วก็อยากจะทำเต็มที่ในหน้าที่นี้ครับ
ปกติเราก็แต่งตัวดูแลเรื่องการแต่งตัวของเราอยู่แล้ว
ใช่ก็เป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยครับผม ก็น่าจะเหมาะเลยครับ
อืม
คือจริงๆสไตล์การแต่งตัวเรากับแบรนด์คือไปด้วยกันได้ยังไงบ้างคะ
ก็คือผมเป็นคนที่แบบจะมีมุมที่แต่งสปอร์ตด้วย เพราะว่าก็ช่วงนี้ก็จะซ้อมเต้นหนักมากครับผม แล้วก็มีฟิตเนสด้วยครับ ก็เราจะเอาพวกชุดแบบชุดสปอร์ตเนี่ยครับผมมามา match กับชุดที่เราใช้ในชีวิตจริง มันสามารถ match กันได้อยู่แล้วครับผม
อืมแล้ววันนี้ก็มาร่วม grand opening shop ที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ใช่ครับผมโหช็อปใหญ่มากจริงๆทุกคนอยากให้ให้ทุกๆคนเนี่ยลองมาดูนะครับ เพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆ แล้วก็จะมีแบบของแบบวาคือวาไรตี้สูงมากมีตั้งแต่แบบเด็กยันผู้ใหญ่เลยครับผม
อืมเราได้ไปเดินดูยังครับผม
นี่ก็ตอนตอนซ้อมเมื่อเช้าเนี่ยผมเดินเล่นแล้ว <laughs> เดินเล่นทั่ว มีของเด็กน่ารักเต็มเลยทุกคน
อ้าว
แต่ใส่ไม่ได้ <laughs> จริงๆมันน่ารักมากเลยแต่ใส่ไม่ได้
ครับผม อ่ะฝากหน่อยแล้วกันนะคะมิวใครว่างก็มาแวะเวียน
ก็ฝากถึงทุกๆคนนะครับ ก็แวะมาได้ที่ Tesco Lotus ครับผมที่รามอินทราครับ เรียกว่าเลียบด่วนรามอินทรา
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
ครับผมที่เลียบด่วนรามอินทรานะครับผมก็เป็นช็อป Skechers ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยครับผม
ค่ะอ่ะ
ก็แวะมาได้นะครับ
ค่ะตอนนี้งานเป็นไงบ้างคะมิว
โหช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะแน่นมากเลยครับตาราง เพราะว่ากำลังจะปล่อยซิงเกิลแล้วด้วยครับผมก็เดี๋ยวจะมี Press Conference เป็น Worldwide ตอนวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน
คือเป็นเพลงของตัวเอง
ใช่ครับเป็นเพลงของตัวเองเลยครับผม
อืม
ก็เนื้อหาเพลงเนี่ยเราเราจะเล่นเรื่องเรื่องความรักความสุขประมาณนี้ครับ ก็อยากทำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อตอบแทนแบบแฟนๆ หรือว่าใครที่เหมือนต้องการกำลังใจครับ
คือตั้งใจทำกี่เพลงหรือว่าเพลงเดียว
<laughs> เราบอกได้ไหมครับ ก็ตั้งใจทำเป็นตอนแรกกะว่าจะเป็นดิจิตอลอัลบั้มครับผม แต่จากกระแสตอบรับก็น่าจะเป็น physical แล้วครับ ไม่ใช่ดิจิตอล
อืมตื่นเต้นไหมจะได้แบบว่าจะทุกคนจะได้ฟังแล้ว
โหยนี่ตื่นเต้นมากเลย เวลาผมปล่อยแบบปล่อย teaser แต่ละอันนะผมต้องนั่งคอยเช็คว่าแบบเอ้ยทุกคนจะชอบไหมเพราะตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกครับผม
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
เพลงชื่อ Season of You ครับผม
อืมร้องได้ไหมคะเกินเกิน
<laughs> เราเราเราลองที่ปล่อย teaser มาแล้วแล้วกันครับผม
อ๋อ
เท่านั้นลองว่าเธอคือ <laughs> ผมไม่นึกก่อนนะลองไงนะอ๋อนึกออกแล้วนึกออก <laughs> เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบ
อืม
โอเค
เออ
ท่อนเดียวจริงๆอ่ะลูก
ตอนเดียวจริงๆเหรอ
<laughs> ท่อนเดียว
โอ้
ทีเดียวพอ
เออ
ก็ไม่ฟัง
ที่บอกว่าเร็วๆนี้คือวันไหน
ก็วันที่ หนึ่ง สิงหาคมครับ จะได้ฟังเต็มเพลงแล้ว ก็จะเป็นวันที่เรามี Press Conference Worldwide ครับผม แล้วก็จะปล่อย เอ็ม วี ด้วยครับผม แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีการปล่อย teaser ไล่มาเรื่อยๆ ก็สามารถอัปเดตตารางงานได้ทาง MewSuppasit Studio เลยครับ เราโพสต์ตารางการปล่อยไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
ตอนนี้จัดการกับชีวิตยังไงบ้างด้วยความที่ต้องทำเพลงด้วยแล้วต้องถ่ายซีรีส์ควบคู่ไปด้วย
อืมช่วงนี้คือ เอาจริงๆก็ ปกติผมจะเป็นคนที่จัดอยู่แล้วครับผมว่าในแต่ละ week เรามีงานอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่ต้องทำก่อนเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่นอย่างของงาน SKECHERS วันนี้ก็จะมีการโชว์ ซึ่งอ่ะเราจบโชว์ตอนบ่ายไปแล้ว แต่เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีอีกใช่ไหมครับ ก็เราจะต้องซ้อมซ้อมโชว์นี้ก่อน แล้วก็ไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะมีการแบบประชุม เอ็ม วี ด้วย แล้วพอถึงวันที่จะต้องถ่ายซีรีส์ก็ต้องแบบนั่งอ่านบททำบททำ character ครับผม
อย่างการเลือกงานอะมิวมันเราต้องเราต้องละเอียดรอบคอบมากน้อยแค่ไหนสำหรับการเลือกงานแต่ละงาน
อืมก็ตอนนี้ต้องละเอียดเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยครับ แต่ว่าพอดีผมมีทีมสตูคอยจัดการให้ ก็เลยเรื่องพวกนี้ก็เหมือนก็ก็เบาใจไป เพราะว่าพี่ๆเขาช่วยสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม
เอออย่างล่าสุดมันก็มีเรื่อง
กับการที่
กับการที่จากการรับงานด้วยจากโฆษณาด้วยมันมีความแบบส่อไปในทางที่แบบ
อืมครับ
อนาจาร
อนาจารไปเลยเราได้เห็นแล้วก็ทราบกระแสแล้วเนาะ
อืมครับ ก็คือพอคือพอทราบครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปดูคลิปเลย
อืม
อืมไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ได้มีโอกาสเห็นคลิปหรือว่าภาพบ้างไหมคะส่วนตัวเรา
ไวรัลของโฆษณาตัวนั้นที่
ตัวอันไหนนะครับ
อ่ะตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อน
ตัวซักตัวซัก
อ๋อ
เออ
ผ้ากับตัวที่เป็นแอป
ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ผ้า
ขายของ
ผมยังไม่ได้ดูของน้ำยาปรับนุ่มใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ดูคลิปเลยครับผม แต่ว่าตอนคอนเทนต์ที่เราถ่ายตอนนั้นก็ไม่มีความล่อแหลมนะครับ ตอนตอนที่เราถ่ายกัน วันวันที่ไลฟ์
แปลว่าคือตอนตอนที่เรารับงานมาเรามีการสกรีน
ใช่ครับจะมีจะมีการสกรีนตัวตัว brief ก่อนครับว่าเอ้ยแต่ละเกมเนี่ยมันมีความเหมาะสมหรือเปล่า
เออ อืม
แล้วก็ถ้าเกมไหนที่ไม่เหมาะสมเนี่ยแล้วก็จะปรับเปลี่ยนให้แบบให้ให้ดู soft ขึ้น
อืม
แล้วก็ดูเหมือนให้ทุกคนสามารถดูได้ครับผม
ครับแล้วทางบริษัทเขามีการแบบว่าตอบแบบบอกเราไหมครับว่าจะลบคลิปนี้ออกนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมัน
โอ้
เข้าข่ายเขาได้มีมาบอกเราไหม
เรื่องนั้นผมไม่ได้อัปเดตเลยครับ
เออเออ
แสดงว่าเรายังเรายังไม่ได้ดู
<laughs> ใช่ครับผมเอาจริงๆช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีเวลาทำอะไร
ไม่กับกับกระแสที่มันออกมามันค่อนข้างที่จะเป็นลบสักส่วนใหญ่นะมิวเพราะว่ามันเหมือนจะมีความแบบว่าส่อไปเรื่องเพศ
อืมครับผม
อ่ะอย่างอย่างในคลิปอย่างในคลิปซัก
มากเกินไป
อ๋อ
ผ้าคนก็จะแคปมาเฉพาะในช่วงที่กัฟมายืนข้างหลังเราแล้วก็ยื่นมือมาซักข้างหน้า
ก็ยื่นมือมาซักผ้าข้างหน้า
อ๋อมันมันมันเป็นยังไงนะครับคลิปเป็นยังไงนะครับ
มันเป็นอย่างเงี้ยซักผ้าในกะละมังอ่ะ
อ๋อ
เออ
โอ้แต่ว่าตอนตอนตอนที่เราทำกันตอนนั้นคือมันก็เป็นแค่การมันซักผ้าเฉยๆโอ้คือตามตาม
อ่ะไหนเล่าที่มาที่ไปดิเล่าที่มาที่ไปอธิบาย
brief นะครับผมตาม
ครับ
brief คือเหมือนประมาณว่าเขาให้ให้ให้เราซักผ้าด้วยกันแล้วทีนี้เหมือนเขาให้แบบเหมือนเราคือทางนั้นอะเขาให้ให้เราโอบข้างหลังครับผม
เออ
แล้วก็ของผมเนี่ยเหมือนเขาจะให้อะไรนะเหมือนผมเล่นเกมชนะเขาก็เลยให้ให้รางวัลคือการให้เหมือนแบบสามารถสั่งอีกคนนึงได้ว่าให้อีกคนนึงเนี่ยหลับตาซักผ้า
เออ เออ
แล้วก็หยุดซักผ้าอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วพอพอมาตาฝั่งกัฟเนี่ยทางนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นแบบเนี่ยพี่มิวก็ยอมน้องบ้างละกันให้พี่มิวหลับตาแล้วก็ให้น้องแบบให้น้องซักผ้าไป
อืม อืม
นี่คือ
คือเป็นโจทย์ที่เขาให้มาตอน
ใช่เป็นโจทย์ที่เขาให้มา
แต่ลักษณะท่าทางเราไม่ได้เอะใจเอะใจอะไรเลยใช่ไหมลูก
ผมไม่รู้ผมหลับตาอยู่ตอนนั้นนะ
<laughs> แต่รู้สึกไงว่าคนจะแคปมาแค่ตรงนั้นช่วงเวลาวินาทีนั้นสิบสองวิ
ก็คือเมื่อกี้คือผมยังไม่เห็นแต่ที่จากที่จากพี่ทำใช่ไหมเออมันก็ดูน่ากลัวนิดนึงนะ
อืม
เออเออเออ
เออใช่ไหม
เออ อ่ะและอีกหนึ่งอันที่เป็นงานของแอป
หลังๆก็
ขายของที่มันอยู่หลังม่าน
แอปขายของ ที่มีกลางกลางหลังม่านแล้วก็
เป็นเงา
ที่มีไฟส่องมา
มีใครสักคนคุกเข่าลง
โอ้ตอนนี้คือตั้งนานมากแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ปีที่แล้วของปีที่แล้ว
อืมเป็นยังไงนะครับ
คือมีคนเอาเอาคลิปเนี้ยออกมาแล้วเขาก็เห็นจากที่เราเป็นเงาสองคนอะไรเงี้ยเขาก็
ในเงา
อ่าครับ
เลย ดูว่าเอ้ยมันไม่เหมาะสมหรือเปล่ากับภาพที่ที่เขาเห็นนะคะคือมิวยืนแล้วกับนั่ง
เออ
นั่งคุกเข่า
คุกเข่าอะไร
อ๋
เออ
เงี้ย
อ
เออ
จนมันเกิดเป็นภาพเงาที่ดูไม่สุภาพสักเท่าไหร่
เออ
อ๋อแต่ตอนนั้นจริงๆคือน้องกัฟคือผูกเชือกรองเท้า
อือฮะ
ใช่ไหมแต่ว่าภาพที่ออกไปอาจจะดูไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ
อืมอืม
อืมงั้นผมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมาระวังเรื่องคอนเทนต์ให้มากขึ้นเพราะว่าบางบางบางทีการเล่นสนุกของเราบางทีมันอาจจะทำให้แบบสื่อไปในทางภาพที่ไม่ดี
อืม อืมอืม
เราว่าอันนี้แบบอาจอาจอาจจะต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยทั้งทางฝั่งเราด้วยทางฝั่งผู้จัดการของเราแล้วก็ทางฝั่งลูกค้าแล้วก็งานต่างๆด้วยเราอาจจะต้องแบบอาจจะต้องคุยกันมากขึ้นครับผมเรื่องเรื่องการ brief งานหรือว่ากิจกรรมเกมต่างๆพวกนี้ผมว่าอืมเราน่าต้องมีการคุยกันมากขึ้น
แต่ตอนที่เราทำกิจกรรมเราไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำมัน
มันจะส่อไปในทาง
ส่อไปทางทางนั้นใช่ไหม
อืมตอนนั้นเราเราคือเราเราแค่ก็ยืนแล้วก็น้องผูกเชือกเชือกรองเท้าแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไร
เออ มันไม่ได้มีอะไรไป
มันถูกเรื่องครับ
เออน้องคือน้องผูกเชือกรองเท้าเฉยๆอะ
คือโจทย์ที่เราได้มาคือกับ
แต่ในเงาเออ
นั่งผูกเชือกรองเท้า
นั่งผูกเฮ้ยผมเฉยๆแล้วครับนั่งผูกเชือกรองเท้าแค่นั้นเลย
อ่า
อ่ะพอพอวันนี้กลับมาเป็นคนดูเราเห็นคลิปนั้นเห็นเงานั้นอะในในความรู้สึกเราคิดว่า
อืม
มันแรงไปไหม
มันเป็นยังไงกับกับโชว์นั้น
อืม
อืม
ถ้าถ้าเป็นผมเป็นคนดูเป็นคนทั่วไปเลยนะครับผมก็อาจจะรู้สึกว่าแรงเหมือนกัน
อืม
ก็ก็อย่างที่บอกไปก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องคุยกันมากขึ้นระหว่างฝั่งคนทำงานด้วยฝั่งคนที่ brief งานฝั่งคนวางแผนกิจกรรมต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมาคุยกันมากขึ้นครับว่าความเหมาะสมจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถได้ในระดับไหนอันแน่นอนว่ามันจะต้องมีการที่แบบตอบแทนแฟนๆด้วยแต่ว่าระดับไหนที่ความความพอเหมาะมันอยู่ระดับไหนอาจจะต้องคุยกันมากขึ้นครับผม
อืม แต่จริงๆคู่เราเป็นคู่ที่เสิร์ฟความจิ้นให้กับแฟนๆ
เซอร์วิส
service แฟนเยอะมากน้อยแค่ไหน
อืม
ในส่วนตัวเรา
เรื่องความมากน้อยผมไม่ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าอันไหนคือเรียกว่ามากหรือว่าเรียกว่าน้อยเราเราแค่รู้สึกว่าเราทำไปตามธรรมชาติของเราเพราะว่าผมกับกัฟก็สนิทกันอยู่แล้วครับผมมันก็เลยสามารถอาจจะเล่นอะไรได้หลากหลาย
อืม อืม
เล่นอะไรได้หลากหลายครับผมแล้วก็รู้รู้สึกว่าเหมือนแฟนๆเขาคอยมาให้กำลังใจเราแล้วก็คอยสนับสนุนเราเราก็เลยรู้สึกว่าแต่ละครั้งอยากให้เขามีความสุขในการที่ได้มาดูเรา
อืม เออ มิวอยากจะบอกอะไรกับคนที่อาจจะรู้สึกไม่ดี
ที่เขาที่เขาวิจารณ์ไปแต่ที่ยังไม่ฟังเรามาพูด
เออที่เขาวิจารณ์
อืมก็สำหรับคนที่วิจารณ์ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ์ในการวิจารณ์ได้อยู่แล้วครับผมแล้วก็เรื่องความพอเหมาะหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่อาจจะสื่อไปในทางไม่ดีพวกเนี้ยเราเรารู้สึกว่า มันไม่มีใครผิด มันอยู่ที่ความเหมาะสม มันเป็นเรื่องของรสนิยม เช่นการที่เราแต่งตัว เราจะว่าคนนึงว่าคนนี้แต่งตัวแรง แต่คนที่แต่งตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าธรรมดาของเขาก็ได้ ซึ่งอันนี้มันอยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละคนครับผม ก็ถ้ารู้สึกว่าไม่เหมาะสม หรือว่าอะไรพวกนี้ผมว่าอาจจะต้องทางเรา แล้วก็ทางลูกค้า แล้วก็ทางคนวางแผนกิจกรรมเนี่ยอาจจะต้องคุยกันมากขึ้น ว่าในอนาคตเนี้ยความเหมาะสมที่ถูกเซตไว้เนี่ยควรจะเป็นในระดับไหนหรือว่าประมาณไหนครับผม
แล้วกับกับทางฝั่งกราฟอะลูก
ได้คุยกับกัฟ ได้คุยกันยังคะ
ได้คุยกันไหมอะคะ
โหอันนี้คุยคุยกันคุยกันอยู่แล้วครับผม
กัฟว่าไงบ้าง
ก็
หน่อยมะ
ก็ไม่นะ
ไม่หน่อยด้วย
ก็น่าก็น่าจะพอๆกัน เพราะเราก็แบบ เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาเสพดราม่าหรือว่ามาตามอะไรพวกนี้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมีคนมาอัปเดตมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ตอนนี้เราทำงานเราอยากตั้งใจในการทำงานมากกว่า อย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะตั้งใจซ้อมสำหรับโชว์ในการในวันนี้ครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะมีโชว์ช่วงเย็นด้วยที่ผมตั้งใจมาก แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ด้วย ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผม
เวลาดราม่าเข้ามาเรารู้สึกเราปล่อยผ่าน
เรามองยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ผมผมค่อนข้างจะปล่อยผ่านเพราะผมรู้สึกว่า เราเอาเวลาในการเสพดราม่าเนี่ยเอาจริงๆนะตอนเนี้ยผมว่าเป็นคนชอบดูซีรีส์มากเลย อืมแล้วเวลาดูซีรีส์ไม่มีเลยอ่ะผมจะเอาเวลาไปเสพดราม่าทำไมอ่ะ
เออ
เหมือนเวลาแบบเวลาเลิกงานปุ๊บก็ต้องนอนแล้ว เวลาดูซีรีส์แบบเวลาอ่านหนังสือดูหนังยังไม่มีเลยครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่า เอ้ย เราแบบเราเวลาไปทำอะไรที่เรามีความสุขดีกว่า หรือว่าเอาเวลาไปตอบแทนคนที่รักเราดีกว่าครับ เช่นการแบบไปพัฒนาตัวเองแบบไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นซ้อมกิจกรรมซ้อมโชว์ต่างๆ เพื่อมาตอบแทนแฟนคลับทุกคนดีกว่า